ใหม่ทิ้งทวนวันทองด้วยซีนคู่เต๋อพร้อมแนบแคปชั่นสุดฟินมีแต่คนบอกให้เลือกคนนี้ ลาจอไปด้วยเรตติ้งที่สูงลิ่วเลยทีเดียวค่ะสำหรับละครหลังข่าวที่โปรยความสนุกครบรสให้แฟนๆติดกันงอมแงมอย่างวันทองแถมตอนจบยังมีจุดพีค ที่ผู้กำกับคนดังอย่างสันสีแก้วหล่อได้ตั้งหม้อใบใหญ่ต้มน้ำแกงคนดูทั่วบ้านทั่วเมืองอีกต่างหากล่าสุด ยี่สิบสาม เมษายน หลังละครลาจอไปทางด้านนางเอกสาวใหม่ดาวิกาโฮเน่หรือแม่วันทองก็ขอเอ่ยถึงละครเป็นการทิ้งท้ายด้วยการโพสต์รูปคู่สุดหวานกับชายคนใหม่กลางอินสตาแกรมส่วนตัวซึ่งชายคนใหม่ที่ว่านั้นก็ไม่ใช่ทั้งขุนแผนและขุนช้างเพราะสาวเจ้าเล่นป่าภาพสวีทกับเจ้าของหัวใจตัวจริงอย่างหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์ให้แฟนๆได้ฟินปนยิ้มแก้มปริแทนซะงั้นและเท่านั้นยังไม่พอสาวใหม่ยังได้เสิร์ฟความฟินระลอกสองด้วยการเขียนแคปชั่นกำกับว่ามีแต่คนบอกให้แม่เลือกคนนี้ ทำเอางานนี้บรรดาแฟนคลับน้อยใหญ่ต่างพากันถูกอกถูกใจเข้ามากดไลค์รัวๆจนล่าสุดยอดไลค์ภาพคู่ใหม่เต๋อล่าสุดทะลุ เจ็ดแสน ไปแล้วเรียกได้ว่าทั้งปังทั้งฟินแถมดีต่อใจแบบครบรสสุดๆ